เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Apex Legends นะครับวันนี้ก็มากัน2คนนะครับมีผมแล้วก็ไม้นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นขำๆนะครับ ผู้เล่นใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาโชว์ไก่ครับ
ไป <laughs>
<laughs> เล่นไม่เป็นอะ
ไปกัน2คนหรือว่าฟิลทีม
ไป สองดิฟิลทีมอะ เจอแต่คนยืนแอบ แอบแล้วออกอะ มาลงไหนกูโดดนะ
แล้วแต่มึงเลย
เฮ้ยคืออะไรวะไปดิ
ฮอตโซนก็คือลงไปก็จะมีของโหดแล้วก็คนโหดด้วย
อ๋อกลัว
ไม่ไปไหนอะ ตรงกลางคืออะไรลงไปไหนอะ
เอ้า เอ้าเฮ้ยมามีคนมามีคนมา
ลงไปไหนอะลงไปไหนเนี่ย คืออะไรมันคืออะไรอะมันคืออะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์ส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 คน
มันมีปืนมีปืน
เออมีพื้น
วิ่งหาปืนก่อนวิ่งหาปืนก่อน ลงกลับไปลงกลับไป
เฮ้ย
ยื้อยื้อยื้อ ไหนครับ
ยื้อ
เยอะป่ะเยอะป่ะติ๊กให้หน่อย
สองตัว
เห็นแล้ว
หน้ากูสามสามสามตรงรถสองตรงนี้สาม
Reloading. 45 seconds.
ประมาณสามตัวแล้วกูได้ปืนอะไรรู้ไหม ไอ้ปืนที่มึงว่า
ก็ไม่มี
มันช้าที่มันต้องชาร์จอะ ปืนนั่นแหละ
ฮ่า
อยากลองปืนว่ะ
มีเสียง
เออ
อ๋อมันขับรถมามันขับรถมา โอเคโดนสแกนมันรู้ละ
เอ้ย กูโดนปะเนี่ย
โดน
Getting shot. Someone's got a death wish.
กูโดนยิง
โอ้ยปืนนี้อื้อหือ
อยู่นี่
Saw someone over here.
แป๊บแป๊บอะ
เฮ้ย
ใช่ไหม คอแตก
Enemy shield.
คออยู่เพื่อนกูคออยู่
Just shut it.
ปาระเบิดไปแล้ว
Shut you up real good.
โดนโดนโดน
มันอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่รู้อาจจะอ้อมมาตัวนึงนะกูเห็นมันวิ่งออกมาตัวนึง วิ่งมาซ้ายอะ
ใช่ ปิดตูปิดตู เฮ้ยวิ่งลงวิ่งลง
Saw someone over here.
เราอยู่ในวงนี่หว่า อร่อยเลย มันรุดไปเรารุดบ้างเรารุดบ้าง อยู่นี่อยู่หน้ากู เหี้ยยิงติดเสา
อุ้ยไม่ใช่ปืนนี้ดิไม่ใช่ปืนนี้ดิ เฮ้ยอะไรอะมาอะไรมาวะ ระเบิด รถมีฮิวปะฮิวอยู่ที่กู
Shields are low.
เฮ้ยขวามาด้วย
Recharging.
ขวามาตัวหนึ่ง
แป๊บนึงกูอยู่ไกล ตายแน่เลยดูตรง
Using a med kit.
ไม่น่าไหว
เฮ้ย finisher ใส่กู
มันตามหลังกูมาอยู่
โอ้โห ยังมีเวลามา finisher นะ
Shut it down. Shut it, skin suit.
โอ้เฮียลืมไม่ได้รีโหลด
เป็นจี
เฮ้ยไม่น่าเล่นเลยชักกัด ไปไหนดีฮอตโซน
ได้หมดเลย
ลงไปไม่มีของทำไงเนี่ย
ก็กดใหม่
เฮ้เอาดิ
<laughs>
Drop there.
กูโดดนี่หว่า800 เมตรใช่ไหมโดด
800 700แล้วแต่เลย
Copy that.
ก็พีแดด
800แล้ว 700แล้ว600แล้วเพื่อน
Hold your breath if you have to breathe.
ลืมดู กูกด spacebar ลงเมื่อกี้
กู ดูคนให้อยู่ เฮ้ยไม่มีคนลงบ้าไปแล้ว ฮอตโซนจริงปะเนี่ย ลงนู่นกัน
I see a target in the distance.
ลงเมืองขวากัน ลงข้างหน้านี้เลยก็ได้มีของ ขาดเกาะว่ะโอ้นี่ปืนทองเล่นเปล่า
Rampage here.
ทำเพจ
เป็นทองอย่างนั้นเหรอ
Helmet over here.
เออ
Level 3.
เอาก็ได้
มาแล้ว ใกล้ๆ
ไม่ได้ยินหรอ
ข้างหน้า
Enemy here.
หน้าอยู่ข้างล่างเรารอมันปีนมารอมันปีนรอปีนแล้วเซอร์ไพรส์ มันสลิงมาสลิงมาที่เรา
Enemy over there.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Reload. Skin bag, right over here.
เฮ้ยเฮ้ย smoke ขึ้นไป เดี๋ยวโตัวล่างให้
กูโดนลุมกูโดนลุมช่วยที
เอาลงมาหมดเลยเหรอ
เออ โอ
อุ้ยอ๋อมันสามครบนี่หว่าโอเค
้ เออ ไม่ได้ใช้เลยสไน
เดี๋ยวมันหนีลงไป
น่าจะยิงตั้งแต่เมื่อกี้แม่งเลย
เออ ไปฮะ
เฮ้ยมีคนลง ใกล้ๆเรา
โอเค ลงไหนอะ
ลงซ้ายเรา
อะไรเนี่ย
Smell that?
ถ้าแน่พูดถึงก็ มาเลยเอลซา
First blood.
ใช่ไหมหรือหูฝาดวะ กูได้ยินเสียงไอพ่นอะ เอาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
Saw my next hit right here.
บ้านนี้บ้านนี้
โอเค
มันรู้อยู่มันรู้อยู่ มันลองปืนอยู่
Skin suit over here.
มันลองปืนลองปืนนี่นะกูถามจริง What the fuck
<laughs>
รอเปิดประตูเลยรอเปิดประตูตรงนี้รอเปิด รอเปิด
There's a skin bag here.
เออ
แม่ก็รอมันปีนขึ้นแล้วค่อยยิง รุดของนู้นหมดแล้ว ใช่
Champion out.
อืมได้อยู่ กูมีเอลสตาร์ว่ะ
แม่ก็รอฝั่งนู้นอ่ะ
Skin suit over there.
มันก็ฝั่งนี้
Ring's nearby, and we still got a minute.
ซ้ายขวากลาง สัก ทางเนี่ยมันต้องออกมา
Plenty of time for some fun.
เออใช่ใช่อยู่เอ้ยนู่นก็มีหลังนึง
Enemy over there.
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้มันอยู่ตัวเดียว
อัพนะเดี๋ยวกู
Spotting a target for death.
วิ่งล่าสุดมันอยู่ตัวเดียว
The ring is in close proximity. Less than 1 minute.
ปั๊บขอตั้งค่าเสียงก่อน เบาไป
ใครวิ่งมา
โอเค
ประตูปิดแล้วใช่
ปิด
30 seconds to get inside that
ยังไม่ปิดว่ะ
เปิดมาแล้ว
ring. Fire. Cracked the skin suit's shield.
ก็แตก ไปซ้ำ
Reloading.
พี่ไกลต้องมีนะ
ช่างมัน
Just shut it.
เฮ้ยอะไรอ่ะ อยู่แล้วนะ
ใบ สกิลใบกู
Shut you up real good.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Skin suits are here.
เฮ้ย
ก็แตกก็แตกตัวนึง
Someone's got a death wish.
เฮ้ยล้มตัวหนึ่งอุ้ยพอดียิงแล้วเพื่อน
ล้มตัวนึง
Enemy taken down.
Down one. Reloading. We're all outside the ring.
เฮิ ร์ตมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างมันลงมาล่างแล้ว
Can't keep already dead. There's a new kill leader.
วับวับ
Someone's got a death.
ก็แตก
กูไม่มีกระสุนว่ะเพื่อน
กูไม่มีกระสุนเหมือนกันต่อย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 เออ
Whole squad down. Now, don't worry, I'm here.
ไม่มีกระสุนก็ต่อยดิถอยทำไม นี่กลัวอะไรวะ
ไม่กูเพิ่งรู้ว่ามันไม่มีกระสุนไงแล้วทีนี้กูถอยไปตั้งหลักเพื่อไปยิง
อ๋อกูคิดว่ามึงไม่มีกระสุนมึงก็เลยถอยให้กูต่อยอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
มันเพิ่งหมดไงมันเพิ่งหมด โอเคเรื่องใหม่ก็คือ
กระสุนกู
Incoming care package.
ใช้ทุกอย่างให้เป็นอาวุธแค่นั้นแหละจำไว้ในหัว
โอเคเรื่องใหม่ก็คือการต่อย
มีอันนั้นปะฟีนิกซ์เอ้ยไม่ต้อง
มีเพียงอันหนึ่งช็อตกันเชียร์ทิ้งไป
ไม่ต้อง
<laughs>
หาเมดคิดก็พอละ เอ้ย
<laughs> เพื่อนด่าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปกลัว
<laughs> ไม่กูไม่กลัวแล้ว กูเล่นแบบไม่รู้ดิเล่นมาเรื่อยมันก็ชินไปเรื่อยๆอะ
เฮฟวี่
แต่แค่เมื่อกี้กระสุนกูหมดพอดีไง แบบไม่ได้ดูกระสุนตัวเองอะยิงเพลินอยู่ๆหมดเอ้าทำไมดีวะชิบหายคิดไม่ออก แบ็คแพ็คเอาระเบิดมาเนี่ย
ขอเนี่ยดาว เอ้ยอยู่แป๊บไม่น่ามีเม็ดคิดว่ะ
Be my shield, skin bag. I'm healing.
มันกี่ตีเนี่ยตีเดียว
เออ
เฮ้ย shop อยู่เปิดอยู่ shop เปิดเอาของดีกว่า ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ช้อปปิ้ง ulti ของไอตัวฝั่งนู้น นี่กูเอากระเป๋าก่อนเลยเฮีย shop เลยได้แค่2อันส่วนกระสุนก็แบ่งๆกัน กูขอกระสุนนะกระสุนกูไม่มีเลย
เออเอาอะไรกระสุนอะไร
กระสุน light กูเอา light มาละ
เออกูอะไรเหมือนกัน
อ้าวชิบหายละ
เออเดี๋ยวกูทิ้งอะไรสักอย่างดิ ทิ้งกรอบสี่อันไปเลย เอากระสุนดีกว่า
งั้นเอาเกาะมาอัน
โอเค
หายาใหญ่เอายาใหญ่ดีกว่ายาใหญ่
กู ปืนกูมันอันนี้อะเบิร์ด
โอเคของกูอันนี้กูช้อปปิ้งเสร็จละ
10 seconds. The ring is fairly close.
เฮ้ยหน้ากู
โอเคเพื่อน
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
โอเค แอนตี้รัสซิ่ง
เร็วเร็วนี่มัวตั้งค่าอยู่เพื่อนเอ้ย
Friends.
<laughs> โอเคโอเค
มันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเพื่อนจะตั้งค่าทำไมเนี่ย
เอ๊ะ โอเค
โผล่ไปเจอเลย
อ๋อโอเค
เนี่ยตอกแตกแตกแตกอยู่รอบบ้านเนี่ยอยู่ข้างบน
เฮ้ยนั่นนะยิงได้ปะทะลุปะ
ยิงไม่ได้ยิงทะลุไม่ได้
มันเห็นแล้วอ่ะ
ขึ้นมาละ เอาไปละมันก็เห็นกูนั่งย่อใส่มันอยู่
เออ มาเปิดอะไรไหนวะ
เอาไปละ เอาไปละ
Here I go.
เอาชิบหายแล้วเพื่อขึ้นไงงานต่อเนี่ยเอ้า
ขึ้นไปเลย
โดดไงวะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้
ก็แตกแล้ว ล้ม
ขึ้นไม่ได้
มึงขึ้นมาเลยกลัวอะไรเนี่ย
กูขึ้นไม่ได้
ช่วยดีเพื่อน เพื่อน ก็ขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลย ตอนปีนอะลงไปก่อนก็ได้ไป
โอ้ย ไอ้เหี้ยใจเย็นดิไอ้ซ่า ขึ้นไม่ได้คือกูตกไงกูปีนขึ้นไม่ได้
ก็ขึ้นไปเลยมันขึ้นได้
ไม่มันปีนขึ้นไม่ได้กด spacebar ขึ้นไปมันไม่โดดให้กูอ่ะ
กูขึ้นมาคนเดียว
มันมีสองขั้นเว้ยแล้วกูสลิงไปขั้นแรกไงแล้วทีนี้ขึ้นขั้นสองไม่ได้โดดไงไม่รู้
ก็ไม่มึงไต่ขึ้นไปธรรมดาเลยก็ได้ไม่ต้องสลิงหรอก ถ้าสลิงก็คือจากพื้นขึ้นไปบนฟ้าเลย
ก็นั่นแหละกูไต่ไต่ไต่แล้วมันไม่ขึ้นสักทีกูโดดกูเลยโดดลงแม่งเลย
เหี้ย Oh my god โอเคเอาใหม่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  ไอ้เหี้ยแล้วกูไปคนเดียวเลย พอมันโผล่มาปุ๊บมึงบอกทันทีเลยกูขึ้นไม่ได้แล้วกูชิบหายเลย
เออกูเห็นมึงโดดขึ้นหน้าตาเฉยอ่ะแต่กูยังโดดขึ้นไม่ได้เลย
เหี้ยกูยอมมึงขึ้นไปแล้วกูเลยรีบขึ้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขอแวะนี้ก่อน
เอาเลย
ตัวอะไรเนี่ยนี่ไงอันนี้ ไอ้ตรงไอ้มุมเมื่อกี้
มีคนลงมา
สภาพไอ้โดด
มีคนลงมาเพิ่ม
โอเค เดี๋ยวไป
เฮ้ยเพื่อนบวก
มองแล้วเหรอ
ก็มันอยู่ในบ้านนี้เพื่อนวิ่งใส่เลย
Cracked an enemy shield.
เพื่อนเจอแล้วเพื่อนเจอ
Enemy down.
อันนี้มีดาว
กูกำลังไปกูกำลังไป เพื่อนยิงมันได้เมื่อกี้ใช่ไหมไอ้ยิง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 อย่างโหดเลย
Reloading.
พี่ยิงพี่จีนดีกว่า bro one left one left
อยู่ข้างบนบนนี้
Skin suits are here. Shut it. Gonna shut you up.
ตาย
Cracked an enemy shield.
โอเค
ไอ้เหี้ยพี่จีนมันก็เก็บไวเกิน
I heard you.
I heard you แปลว่าอะไรอะ
ฮะ
I heard you แปลว่าอะไร
เฮ้ยอยู่คืออะไรนะ
แปลว่าอะไร
คำว่าอะไร
I heard you มีร่องรอย
อ่ากูเลย
มีคน
ประมาณว่าแบบรับทราบแล้วเฮ้ยมีคนก็เครียดแล้วหน้ากูเลยเพื่อน
Thermite grenade out.
ก็แตก
เฮ้ย
Reloading.
ตรงนี้ก็มี
I am taking fire, friends.
Shut it. Shut up and die. Arcstar out. Throwing frag.
ไหนตีตรงไหนกันมาเนี่ยโอเค
ตรงนี้
ตีเดียวเหรอ
ที่เดียว
Reloading.
เดี๋ยวขึ้นที่สูงกัน
Giving my shields a recharge.
Rings nearby, and we still spotting target here.
เฮ้ยเข้ามาแล้วตัวนึงข้างล่างตัวนึง
โอเคโอเค
Next victim, right here.
I am taking fire.
Reloading. Taking fire. Shut up, skin suit.
Recharging shields. The enemies are shooting at me.
วิ่งออกไปแล้วเวทวิ่งออกไปแล้วไม่รู้มันจะแฟงมาอีกไหมนะ
Ring's close. 30 seconds.
Contact with hostile.
Hostile spotted.
Recharging shields.
กูยิงมันยังไม่ตายเลยอะไอ้เหี้ยมันตายยากมากอะไรวะนะ
Rings around the corner. 10 left.
ตรงเนี้ยหมดเนี้ย
Gonna shut
เพื่อนเราลงมาแล้วเฮ้ยลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้วตัวนึง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันบินไปหามึงบินไปหามึง
ล้มตัวนึง
โอเค
ตรงกูอีกตัวนึงตรงกูอีกตัวนึง
เพื่อนสองตัวสองตัว
ตรงกูอีกโอ้เยอะเลยเยอะเลย ช่วยทีช่วยทีอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อมคุณตี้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 
เอ้าหลังมาหลังมาหายละ
ตรงนี้มีตรงนี้มี เอาเหี้ยทำไมล้มคู่อ่ะทำไมไม่จบวะอ๋อเพื่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว what
เกิด
เอ้าแล้วเพื่อนกูเกิดเฉย โอเค ล้ม
It's deja vu with you fighters.
เอ้าแล้วกูชุบเพื่อนเสร็จแล้วเมื่อกี้
สองตีพอดีเป๊ะ
กูกำลังไปหาเพื่อนอะแล้วทีนี้อยู่เพื่อนกูเดิน ชี้ยิงใครไม่ตายเลย
เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย